อยู่พื้นที่เฮาก็คือสจอนงศรีรับขวาครับ รับใส่พ่อแม่พี่น้อง มือนี้เป็นมือสำคัญอีกมือหนึ่ง ที่ประสบนิกร ชาวไทยทั่วประเทศ ประกอบพิธีนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกอำเภอนะครับ ผมออกจากอำเภอจังหารก็มาร่วมอำเภอเชียงขวัญเสร็จแล้วผมก็มานี่นะครับท่านสจ ตุลธรขามช่วงครับก็ไปร่วมกับอำเภอโพชัยเสร็จแล้วก็จึงสิเดินทางมานี่ซึ่งจะมาเป็นประธานเปิด นะครับเปิดการดำนาแต่ตอนนี้ให้พี่น้องดำไปก่อน จงไว้ถ่ายสจจักมัดสองมัดเด้อจะเป่าดำเหมือนเป็นว่า <laughs> ต้องขอกราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ เห็นพี่น้องก็อบอุ่นแล้วนะครับถือว่าเข้ามาซอยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ พันตำรวจโทกิติศักดิ์รักการนะครับสปป สพเชียงขวัญนะครับเป็นทีมงานเข้มแข็ง นะครับสุดยอดในการดูแลพ่อแม่พี่น้อง เขตอำเภอเชียงขวัญ นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอนำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับท่านสส ติดภารกิจด่วนนะครับเมื่อคืนนี้ ไปงานฌาปนกิจศพทีมงานของท่านสสเนี่ยนะครับคนขับรถเป็นนี่แหละครับ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เลยประกอบพิธีฌาปนกิจอยู่วัด ลังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานีผมเองก็ได้ไปร่วมท่านสสก็ไปเป็นประธานยุพุนก็ได้คุยกันอยู่ว่ามืออื่นเศร้าเนี่ย ซึ่งเป็นมือนี้ละ ท่านสสจะเดินทางไป เป็นประธานลงแขกดำนาบอเป็นก็เลยว่าขอฝากกับพี่น้องติดภารกิจด่วนอีหลีบ่ได้มานะครับก็คงจะให้ท่านสจตุลธรขามช่วงกับสจอนง ศรีลับขวานะครับ มาเป็นประธานพาพี่พาน้องดำนาต่อไปกับผมเองก็ขออนุญาตพบปะเบื้องต้นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับรับฟังเพลงมวลมวล ครับ อันนั่น คันที่ว่าตามตรงเนี่ย หนังหนังสติ๊ก หนังหนังสติ๊กไหมเด็กน้อยยิ่งนกไหมสิมาสู่ก็ปืนกลเท่ามันสู่ก็ได้หรอกแต่ว่าเพียงว่าเข้าสีเอาหรือว่าเอาเท่านั้นละนะครับมาไหวฟังแค่นี้นะครับ ขันขันเบาแล้วประเทศจีนเขาก็เบาอยู่ว่ากระดูกคนละเบอร์แต่มันมันมวยนะ นะครับเขาก็ใจเย็นๆไว้นะครับ ครับช่วงนี้ก็ฟังเพลงมวนๆนะครับครับคอนโทรลของเฮา แต่ตำแหน่งไม่ก็เบาแล้วนะครับ ลอง
สามขั้นมานี่ พร้อมทั้งจะมามอบกระปุ่นให้น้ำน้ำดื่มน้ำนะครับ ถือว่าเป็นสสในพื้นที่ของเฮานะครับ พี่น้องชาวตำบลพระธาตุที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคม
ถือว่ามื้อนี้เป็น มื้อพิเศษจักหน่อยนะครับ
โดยมีสสดรฉลาดขามช่วงเป็นประธานในพิธีเริ่มตั้งแต่เวลา
เป็นมื้อ
เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
เป็นกระทรวงการทางหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ณแปลงนาสาธิตบ้านดอนวิเวกตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
หน่วยงานราชการ สักครู่คงจะเห็นหน้านะครับท่านนายอำเภอ
ร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยสสดรฉลาดขามช่วงรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ร่วมกับ นะครับ ท่านท่านนายกประวัติอาลีสุวรรณนะครับจะมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ
สจตุลธรขามช่วงและสจอนงศรีรักขวา
เชิญตรวจสอบ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ โอ้ยจะเปล่าดำเร็วเลยเด้อพี่น้องใช้เฮาก็ได้ แต่จะจ้องมาอย่างเจ้านายเพิ่นจะจะน้อยเลยเด้อ นะครับ ขันเป้าดำหลายมันสิบ่เหลือบางให้เพิ่นดำเลยนะ พวกผมว่าอยู่นี่พี่น้องบ้านเฮามีแต่มืออาชีพในเบิ่งอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องผู้เพิ่นได้รับผลกระทบจากผู้เจ็บ ทดสอบ พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องทางนา ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนมาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักสองทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล ที่จากที่ตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าจะได้ อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีที่เมียนงใหญ่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นแพ้ แวะจะแวะบิณฑบาต
ฟังเพลงม่วนๆ
ใกล้แล้วใกล้เข้าเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวก่อนไหน
โอ้ ลงเจ้าเอ๋ย
สองสาม น้ำบอกน้อยกันไป อังตรงตรง หนาวกระเชิญ ตัวไหน ใจ หนาวกายน้องอุ่นบ่เห็น มา ขอได้น้อง เนี่ย ทางน้องได้อยู่เป็น น้องน้อยเป็นน้องน้อยงามงามไหลไป น้องย่อยน้ำตามาย่อย มาเตะแต่เออมาเด็ก บ้านไม่ลงเตา สาวเจ็บเอง ไปบอกเอาอยาก ตัวนี้ บอกไปไม่เต้ว่าจะมอนเตา มาพี่มาพี่ ขอบคุณ เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า อยู่ดิอยู่ดิ อยู่ดิเนี่ยอยู่ดิเนี่ย เนี่ยอยู่ดิยูโกเอ่อเอามาดิ มันเด็กปากปากของงานเพลงเพื่อชีวิต
โอกาสทดสิร้องเพลงเพื่อชีวิต มอบพิเศษผู้บ่าวผู้สาวหน้าเวทีได้มาพร้อมที วัยรุ่นเอ้ย ความพิเศษวัยรุ่นด้านหน้าเวทีในรอบนี้จ้ะ มือกีตาร์โซโล่ เอาไปโซโล่อย่างอยู่ต่ำเนี่ย มันอยู่ต่ำโพด
ไม่ตายแล้วนะคุณตรงไม่ตายแล้ว
เอาขึ้นมาสูงกว่านั้น
ไม่เจ้าตายแล้ว
มันไม่บ่ตายดอกบ่ได้เหม็นไม่ดอกเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
เหม็นยังกัน
เหม็นหนูเจ้า
วันไหน ที่บางบาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แวะมาบ้าง
หัวหน้า
หน่อยเอ๊ะ
เอ้าเอ้า หัวหน้า
เนี่ยมึง
เอาสมองเจ้าเนื้อเลื่อนเปลี่ยนได้จังไหน
เลื่อนเลื่อน
เจ้าบอกพี่น้องว่าเจ้าสิร้องเพลงเพื่อชีวิตเห็นว่าพี่น้องวัยรุ่นเขามาหน้าเวทีเบิดแล้วเนี่ย
ครับ ฟ้าแฝดไม่ได้สักที
ไป หนึ่งสองโอ้เนี่ย แม่มึงทั้งหอมทั้งตด